ไปตีนตุ้ง
ไปตีนตุ้ง
แหละ
นี่สิเลยขอนกเออผสมผสานว่า
แล้วอันนี้ก็คือคุณแม่เนาะทุกคน
อันนี้เหรอเนี่ย ตอนนี้เข้าหมูเลย
เอาอีกคำเยอะๆเลยเนาะกินคำน้อยๆบ่แม่นสาวเสียงขวก
เหมือนคือ
อืม
โอ้เขาก็รักไม้ผลเด้
อืม
เอ็ดอันนั้นเราต้องไปหินมนไปเอ็ดอันนั้นไปกินปะ
สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพอกับนกอีกเลยเนาะสาวหน้ามนต์คนอารมณ์ดีแห่งเมืองเสียงขวงมื้อนี้เนาะทุกคนนกสีพาทุกคนไปกินซีนดาดโลเนาะเฮากะเกียมไปเบิ่งนำกันว่าซีนดาดโลในช่วงนี้หนนะเนาะราคาจิขึ้นหรือว่าราคาจิลง หรือว่าราคาจีเท่าเก้าเนาะมื้อนี้นกกาจีไปกับครอบครัวเด้อเฮากะเกียมออกไปเลยเด้อทุกคน ไอ้บิวจะไปเซอร์
ไปตีนตุ้ง
หาป้าดังๆ
ไปตีนตุ้ง
ไปตีนตุ้ง
แหละ
อะไรอาหารของหมาอาหารอะไร เจ้านี่ตั้งแม่นี่
ไอ้บิว ไอ้บิวมายัง
นกนกไหมมายัง
มาอินเกมอ่ะ
นี่นะ นกถามว่ามายัง
มาอินเกมอ่ะ
กินยังเอ้าบิวกิน
อ๋อ
นี่น่ะกินบ่ นี่จุ้งเป็นแล้วดิ
แล้วอันนี้ก็คือคุณแม่เนาะทุกคน อีแม่เด้อ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มวันนี้ สุดหนึ่งเนาะกาจะมีผักมีเฝอแล้วก็ไข่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำเจียวซีฟู้ดเนาะทุกคน อันนี้เอื้อยนกแบ่งมาเฮอเท่านี้ แบ่งมาเฮอเท่านี้ก็กินเท่านี้ได้อพี่น้อง ต่อมาอันนี้ก็คือน้ำเจียว เขาเอื้นว่าเจียวอะไรเลยกันเลยอันนี้ เจียวสุกี้เนาะพี่น้องลืม เจียวสุกี้แบบเข้มข้นแหงเด้อ สูตรเด็ดของฮ้านเซาเนาะ
ชุบแล้วอันนี้ก็ได้ตักได้ละ
คำเยอะๆเนาะทุกคนคำเล็ก
นี่ประมาณเยอะนะเอง มากินลูกเบิ้งอันนี้กันไหมข้าวอินโดซับ
อืม โอ้ย ลืมเป้า ต่อมาเนาะนกจิพาทุกคนมากินเจียวอันนี้เด้อเป็นเจียวจีนเนาะ
ไม่ไม่ ทีวีไปเลยโทรศัพท์ เอิ้นไม่ที
เจียวจีนสูตรพิเศษแบบ
เอา บิว
มักกินแฮงก็เลยว่าเอามานำเลยพี่น้อง
บิวเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวนกสิพาทุกคนมากินโตปลาหมึกเซอร์น้ำเจียวจีนเนาะพี่น้อง อันนี้เด้อเฮ็ดคำเยอะๆเลยเนาะกินคำน้อยๆบ่แม่นสาวเสียงขวก <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาซีมนำกันเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นแนวเลย เอาเลยเลยเด้อพี่น้อง
นี่คือ
เนื้อปลาหมึกแบบเด้งๆเลย เวลาเรากินกับเจ้าจีนหรือว่าเจ้าเสฉวนนี่เนาะ เข้ากันขนาดเลยทุกคน แซ่บแฮงอ่ะ
ส่วนว่าปีนี้เขาทานยามแรงเขาก็ปลูกเป็นนานไว้
พอน้ำแจ่วอยู่ที่สุดเนาะ
เขาบ่มีเนื้อได้เพิ่มได้เนาะเฮ็ดสวนก็ได้นะ
ฮะ เติมก้อนอีก
กินเป๊ปซี่เย็นๆก่อนเนาะ
อืม เขาเฮ็ดสวนผักบุ้งได้สวนอย่างแน่ คนเดียว
บัดนี้เนาะนกจะพาทุกคนมากินนวดปลาหมึกเด้อพี่น้องนกกินกับน้ำแจ่วซีฟู้ดเนาะเฮามาลองกินเบิ่งนำกันว่ารสชาติมันจะเป็นแบบเลย
เอาตีเป็นแพร่นะเขาเฮ็ด แล้วแม่สิสั่งพ่อเอียงขึ้นเอาอันนั้นมา เอาหินกับทรายคนเดียวรถนึง คันถ้าว่าเฮาเซอร์แล้วเฮาอันบ่พอเฮาก็เอาลักไม้คนเด้
แน่
เอ็ดอันนั้นแล้วต้องได้หินมอนไปเอ็ดแล้วมันไปกินปะ
อืม
เอาลองหัวไปเบิดอันนั้นบ่
เพราะว่าเขาขายหอมเขาก็ได้แค่ได้ละอันแม่นเผอว่าได้2 เดือน 3 เดือนได้11 ล้านอันพี่น้องเขามายาม
กัดบ่ขาดพี่น้อง
แม่สิเลยเกาะนกเออผสมผสานว่า
เฮ็ดเบิ่งมือโตมักมัน
อ่ะ แม่นสิเลยมันเอา ของแซ่บ ของแซ่บ แม่เอาวะ
อืม
อันนี้คือผักบงเนาะ
อันนี้เอาเนี่ย ตอนนี้ข้าวหมูเนาะ
เอาอีกบ่ โลนึงนก
เดี๋ยว
เอาบ่
มาแล้วกินกัน
ฮะ
ไปเดี๋ยว
โอ้ มันจะเป็นหนวดมึก
เบิ่งปลาหมึกนะนี่ มาให้พ่อ นี่นึง
<laughs> บ่มีเฝอเบิ่งเลย อยู่ทางข้างนกแต่ก็บ่ได้เบิ่ง <laughs> เป็นเอาเดินไม่เท่าอิ่มแล้วบ่
ยังเต็มท้อง
ครึ่งหนึ่ง ไอครับ น้องทรายเนาะทุกคนนั่นนะ
มันไอลงมัน
ตอนนี้กำลังยำผักบงเข้าไปเนาะละมุนละไมในปาก แม่กินกุ้งด้วยทุกคน
แม่ก็กินจุ้งเด้อ
เกียมเบิ่งเนาะว่าอีแม่จะกินแบบแซ่บๆบ่
กินน้ำเดียว
มาเด้อทุกคน แซ่บบ่แม่เฒ่า
แซ่บ
แซ่บแล้วยกโป้ได้ดูบัดนี้บ้า บอกแม่เฒ่ายกโป้ได้เนาะ
อร่อย
อ๋อ
เขาย่าญาติเด้เบิ่งพี่แม่
แซ่บแท้
ยกโป๊ะ
ยำเลยยำเลย
ยำยำยำ ยกโป้ยกโป้ได้ไหมดิว
เจาะ
ยกโป้ได้
ที่เอาปลาหมึกอันตัวอันกระตือนี่เด้ออันนี้นะที่พ่อ
ต้นน้อยยาวให้บ่เท่า
เอาแม่ลูกกินทั้ง
แซ่บบ่
โป้ได้โป้ได้
บ่กินละคือจิบ่กินละ ตอนนี้นกกาได้กลับมาฮอดเหือนแล้วเด้อทุกคนหลังจากที่พาครอบครัวไปกินซินดาดโลเนาะแล้ววันนี้นกกาสิมาเว้าเรื่องราคาซินดาดโลเฮ้อทุกคนได้ฟังนำกันเนาะว่าราคาจีขึ้นหรือว่าจีลงหรือว่าราคาเท่าเก่าเนาะสำหรับเรื่องราคาซินดาดโลเนาะ1กิโลกะยังคือเก่าเด้อพี่น้อง 99,000 กีบถ้าเป็นเงินบาทกะประมาณ300 บาทนั่นเองเนาะซึ่งครอบครัวของนกก็ได้กินไปหลายโลเติบกินไปทั้งหมด3โลครึ่งพี่น้อง โลหนึ่งเนาะต่อ2คนเพราะว่าไปนำกัน6คนส่วนว่าอีกครึ่งโลเนาะแม่นปีกมาเฮยอีพ่ออยู่เหือรับเรื่องการไปกินสิ้นดาดโลขนาดเนาะทุกคนเฮาจีเอาอันเลยก็ได้เนาะอยู่ภายในห้างแต่ว่าต้องมาสั่งเป็นกิโลถ้าเฮาเอา1กิโลเนาะก็เจ้าก็จะมีผักมีแบบครบเครื่องที่เฮาต้องการจีดาดหรือว่าจีจุ่มหรือว่าจีอะไรเฮาก็บอกเจ้าของร้านเนาะแล้วก็เจ้าก็จัดเกียมมาให้เฮาแล้วทุกคนก็คือจิอยากรู้เนาะว่าเป็นเลยคือมักไปกินอยู่อันนอกพุ่นน่ะคือว่าบ่ซื้อมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนหั้นน่ะเนาะอันนี้ข้อที่1ก็คือแบบมันก็สะดวกสบายเนาะแบบเฮาบ่ได้งมบ่ได้อันเลยบ่ได้แต่งอะไรมันหลายหั้นนะเพราะว่าบางเทื่อเนาะแต่งหั้นน่ะเฮาแต่งไปแล้วบาดเฮ็ดแล้วแล้วเฮาพัดบ่อยากกินพ่อแม่พี่น้องแล้วอันต่อมาอันสุดท้ายนี่ก็คือแบบขี้คร้านล้างถ้วย <laughs> ขี้คร้านล้างถ้วยขี้คร้านล้างถ้วยตายแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นสาวเป็นนางขี้คร้านได้แนวเลยเนาะมันก็ต้องมีได้หั่นแหละเนาะบาดคานบาดบ่คาน <laughs> แล้วสำหรับวิดีโอนี้นกกาเจ้าซัมนี่ก็เด้อทุกคนขอบเจอทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของสาวเสียงขวางเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเสียงขวางเด้อทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายรอติดตามเบิ่งวิดีโอต่อไปเนาะว่าจะแม่นวิดีโออันเลอ